การดูจิตใจเราจะเห็นสองอย่าง หนึ่งเห็นความรู้สึกทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับจิต แล้วมันก็จะย้อนเข้ามาเห็นจิตชนิดต่างๆอย่างเวลาความสุขเกิดขึ้นมันก็เกิดร่วมกับจิตที่มีความสุข ความทุกข์ก็เกิดร่วมกับจิตที่มีความทุกข์นะ ความโลภก็เกิดร่วมกับจิตที่มีความโลภครอบงำอยู่ ความโกรธก็เกิดร่วมกับจิตที่มีความโกรธครอบงำอยู่ไม่เกิดด้วยกัน นี่ภาวนาเรื่อยๆเราก็ค่อยๆเห็นนะ จิตสุขเกิดแล้วดับจิตทุกข์เกิดแล้วดับจิตกุศลเกิดแล้วดับจิตโลภโกรธหลงเกิดแล้วดับ เนี่ยเราเห็นตัวจิตเกิดดับนะ ไม่ใช่เห็นสุขทุกข์ กุศลอกุศลเกิดดับนะ ตรงที่เราเห็นสุขทุกข์เกิดดับนะเรียกว่าเรายังรู้เวทนาอยู่ นะ ตรงที่เราเห็นกุศลอกุศลเกิดดับนี่เรายังรู้สังขารอยู่ แต่การภาวนาพอถึงขั้นละเอียดนะมันจะเห็นความเกิดดับของจิต นะ แต่การเกิดดับของจิตนะแสดงตัวผ่านธรรมะที่เกิดร่วมกับจิตเรียกเจตสิก จิตสุข จิตที่สุขเกิดแล้วดับจิตที่ทุกข์เกิดแล้วดับ จิตที่เป็นกุศลเกิดแล้วดับจิตโลภจิตโกรธจิตหลงเกิดแล้วดับ อันนี้เราเห็นจิตเกิดดับ ผ่านเจตสิกอีกอันหนึ่ง เราเห็นพฤติกรรมของจิต อันแรกเราเห็นจิตที่มีอารมณ์ชนิดต่างๆทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งดีทั้งชั่ว ประณีตขึ้นไปเราเห็นพฤติกรรมของจิต จิตที่ไปดูรูปเกิดแล้วก็ดับจิตที่ไปฟังเสียงเกิดแล้วก็ดับอันนี้เราดูจิตมันเกิดดับทางอายตนะ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ มันเกิดดับเกิดดับเกิดที่ตาแล้วก็ดับที่ตา เกิดที่หูแล้วดับที่หู เกิดที่จมูกที่ลิ้นที่กายที่ใจเกิดที่ไหนดับที่นั้น เนี่ยต้องเห็นภาวนาอย่างนี้นะแล้วเราเห็นว่าจิตนั้นเกิดดับ ถ้าเรายังภาวนาไม่ละเอียดเราจะเห็นว่าจิตเที่ยงเราจะรู้สึกว่าเดี๋ยวจิตก็วิ่งไปทางตาแล้วก็วิ่งกลับมา วิ่งไปทางหูพอรู้ว่าจิตหลงไปทางหูก็วิ่งกลับมา ถ้ามันไม่กลับมาก็ดึงมันกลับมาแล้วจิตก็แน่นๆเดี๋ยวจิตก็หลงไปดมกลิ่นนะไปเกิดที่จมูก พอเรามีสติรู้ว่าจิตหลงไปดมกลิ่นนะ จิตที่หลงไปดมกลิ่นก็ดับจิตที่รู้ก็เกิดขึ้นแทน นะ พอจิตหลงไปในความคิดเรารู้ทันสติระลึกรู้ทัน นะว่าจิตหลงไปในความคิด จิตที่หลงในความคิดก็ดับ จิตที่รู้ก็เกิดขึ้นมาแทน นะ งั้นไอ้จิตรู้เนี่ยสำคัญนะ คนทั่วไปมันภาวนาไม่ได้ไม่มีวันเห็นสันตติขาด เห็นว่าจิตมีดวงเดียวอ่ะเพราะไม่เคยมีจิตรู้ ถ้าเรามีจิตรู้มาคั่นจิตทุกทุกดวงไปนะ เราจะเห็นว่าจิตทุกๆดวงเกิดดับกระทั่งจิตรู้เองก็เกิดดับ ตรงนี้ฟังยากหน่อยนะหลวงพ่อเทศเอาไว้ วันข้างหน้าเราภาวนาเราก็จะได้เห็นนะ จิตมันเกิดดับทางอายตนะจิตไม่ได้มีดวงเดียว ความเกิดไม่ว่าจะเกิดที่ไหนนะ ความเกิดทีไรเป็นทุกทุกทีนะไม่เห็น กระทั่งจิตผู้รู้ ก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์นะ เนี่ยเห็นอย่างนี้นะเฝ้ารู้รู้รู้ไป สุดท้ายมันก็ยึดถืออะไรไม่ได้ จิตผู้รู้ที่เป็นของดีของวิเศษ เป็นจิตที่เลอเลิศที่สุด ในโลกียธรรม มันก็ยังตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ ยังเอาเป็นที่พึ่งที่อาศัยไม่ได้ จิตมันก็วางจิต อันนี้ไม่เห็นจิตไม่เที่ยงบ้างจิตเป็นอนัตตาบ้างก็วาง นี่การวางจิตสำหรับคนทรงฌานมันจะไปอีกรูปแบบหนึ่ง อย่างเราภาวนานะจิตใจมีแต่ความสุข ถึงไม่ภาวนาจิตก็มีแต่ความสุขความสงบ จิตไม่ยอมปล่อยวางจิต นี่พอ อินทรีย์แก่กล้าพอแล้วบุญบารมีแก่กล้าพอปัญญามากพอแล้ว อยู่ๆจิตมันพลิกตัว จากจิตที่เป็นบรมสุขนะฉับพลันนั้นกลายเป็นจิตบรมทุกข์เลย พวกที่ทรงฌานนะจิตมันจะมีแต่ความสุขนะ สุขแบบมีโสมนัสมีความสุขจริงๆหรือเป็นอุเบกขาอุเบกขานี่สูงกว่าสุขนะ เป็นสุขที่ประณีตยิ่งกว่าความสุขบือบือวาวา คนทรงฌานนะจิตมันจะมีแต่ความสุขนะหรือไม่ก็อุเบกขาซึ่งเป็นความสุขที่ยิ่งกว่าความสุข พอบุญบารมีมากพอเนี่ย จิตมันพลิกตัวทีเดียวนะมันเห็นว่าจิตนั่นคือตัวทุกข์ ไม่มีอะไรในโลกนี้จะทุกข์มากกว่าตัวจิตอีกต่อไปแล้ว ถ้าเห็นอย่างนี้นะ มันจะรู้สึกเหมือนจิตมันจะระเบิด พอคิดว่าจิตมันจะระเบิดก็รู้อีกนะถ้าระเบิดเมื่อไหร่ก็ตายเมื่อนั้น ถ้าไม่ตายก็บ้า จิตมันรู้เลยนะมันใกล้จะระเบิดแล้ว ถ้าอินทรีย์แก่กล้าจริง กล้าสละชีวิตเพื่อธรรมะจริง เอาว่าตายก็ตายบ้าก็บ้า นะขอตามดูมันจนถึงขณะจิตสุดท้ายเลยที่มันจะตายนะ สุดท้ายนะมันตายจริงๆนะจิตผู้รู้มันตายมันขาดเปรี้ยงลงไปนะ ตัวจิตผู้รู้มันก็เป็นวิญญาณขันธ์นั่นแหละมันเป็นวิญญาณนะ อยู่ในขันธ์ห้า เรานึกว่าเป็นของดีของวิเศษที่จริงก็ไม่ใช่ของดีของวิเศษ ก็คือตัวทุกข์นั่นแหละ ทุกข์เพราะไม่เที่ยงทุกข์เพราะถูกบีบคั้นให้แตกสลาย นะทุกข์เพราะไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาในไตรลักษณ์นั่นแหละ พอเห็นตัวผู้รู้ก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์นะนี่ของที่ดีที่สุดในสังสารวัฏก็ยังตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ จิตมันสลัดขันธ์ทิ้งนะสลัดจิตทิ้งนั่นก็คือสลัดขันธ์ทิ้งเพราะขันธ์ห้านั้นเกิดจากวิญญาณขันธ์ดวงเดียววิญญาณจิตดวงเดียวเท่านั้นเอง พอจิตมันสลัดวิญญาณขันธ์แล้วสลัดขันธ์ห้าทิ้งนะ มันก็แปรสภาพไปสู่ความเป็นธาตุอย่างร่างกายเรานะ ถึงที่สุดแล้วมันก็กลายเป็นธาตุ ธาตุดิน ธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม บรรจุอยู่ในช่องว่างคืออากาศธาตุ ธาตุดินทุกข์ไหม ธาตุดิน ทุกข์โดยการที่มันแปรสภาพนะแต่ถามว่ามันรู้สึกทุกข์ไหมมันไม่รู้สึกทุกข์ ธาตุน้ำธาตุลม ธาตุไฟนะมันก็ไม่ได้มีสุขมีทุกข์อะไรในตัวของมัน มันแค่ไม่คงที่ แค่แปรสภาพไป วิญญาณธาตุพอสลัดคืนออกไปแล้วมันเป็นธาตุนะ พอถึงทิ้งวิญญาณขันธ์นะ แปรสภาพเป็นวิญญาณธาตุ มันก็พ้นจากทุกข์นะ บางทีท่านก็เรียกธรรมธาตุ สภาพจิตซึ่งพ้นเด็ดขาดจากความทุกข์สภาพจิตที่พ้นเด็ดขาดจากตัณหา สภาพจิตที่พ้นเด็ดขาดจากความปรุงแต่ง นั่นแหละคือจิตที่หลุดพ้น เป็นจิตที่สัมผัสพระนิพพาน ตราบใดมีจิตตราบนั้นต้องมีอารมณ์ ในจิตที่มันเป็นวิญญาณธาตุ มันไม่ได้เสพอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแบบที่เราเคยเสพด้วยรูปนามขันธ์ห้า แต่มันเป็นธาตุรู้ขึ้นมานะ อารมณ์ของมันคือพระนิพพาน นิพพานมีลักษณะว่าง ว่างสงบสันติ ไม่มีความปรุงแต่ง ไม่เกิดไม่ดับจิตที่เข้าไปเห็นตัวนี้นะมันทรงพระนิพพานอยู่เนี่ย มันพ้นความเกิดแก่เจ็บตายทั้งหมดทั้งสิ้น เพราะมันไม่ใช่ขันธ์ ตัวที่เกิดแก่เจ็บตายมันคือตัวขันธ์ห้า แต่ตัวธาตุมันธาตุดินนะ แปรสภาพไปยังไงมันก็ไม่ทุกข์ขึ้นมาอีกแล้ว ไฟ มันก็ไม่มีความทุกข์ขึ้นมาอีกแล้ว ดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุนะ มันก็ไม่ตั้งความทุกข์ขึ้นมาอีกแล้ว นี่เราค่อยๆเรียนนะค่อยๆศึกษาไปมีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางนะ